นี่ฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ ไกลๆนู่นน่ะ อ่า เริ่มแล้วฮะ เริ่มเป็นโครงแล้วใช่ไหมฮะ น่าทุกคนมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตั้งแต่แรกหรือเปล่า แต่ว่าผมมั่นใจว่ามันไม่มีนะทุกคน แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตรงนี้ ผมบอกเลยนะว่าขั้นตอนเนี้ยเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากสุดละ อ่า ให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ ขึ้นมาเยอะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม OHMMY นะฮะและวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ เก้า กันแล้วฮะทุกคนเย้ภารกิจในคลิปนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยจะมาตกแต่งบ้านก็คือไม่เชิงตกแต่งนะฮะ เราจะมาสร้างฟาร์มวัวอัตโนมัติ แล้วก็สร้างเอ่อคลังเก็บของนะครับผมบวกกับว่าเราจะทำที่ลงเอ่อเหมืองอะที่ลงเหมืองตรงนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันยังดูแบบเนี่ย <laughs> เราต้องขุดลงไปอย่างเงี้ยทุกคนเพื่อที่ว่าเวลาเราจะลงเหมืองเนี่ยเราต้องมาตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าเราต้องมาทำให้มันดีๆนะปึ๊บเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตรงนี้ไว้ก่อน อ่ะทุกคนก่อนที่เรานะครับผมจะมาสร้างโรงเก็บของของเราเนี่ยผมอยากจะบอกก่อนว่าเนี่ยเวอร์ชันที่ผมเล่นนะตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตอัตโนมัตินะทุกคนคือ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ไหมที่มันจะเพิ่ม biome พาวเพลพาวเออนั่นแหละ Pal Garden อะ Pale Garden อะนะฮะไอ biome ที่มันเป็นป่าสีซีดๆอะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันก็อัปเดตให้เราอัตโนมัตินะฮะซึ่งทุกคนรู้ไหมฮะว่าสิ่งที่อัปเดตคือพอมันอัปเดตแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เกิดขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวผมขอนอนก่อน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูสิ่งที่มันเพิ่มมา มันไม่เชิงเพิ่มอ่ะ หรือว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีตั้งแต่แรกหรือเปล่านะครับ คือตรงนี้นะทุกคน นี่นี่วิ่งมาตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ ไกลๆนู่นเนี่ย อ่า เริ่มแล้วฮะ เริ่มเป็นโครงแล้วใช่ไหมฮะ น่าทุกคนมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตั้งแต่แรกหรือเปล่า แต่ว่าผมมั่นใจว่ามันไม่มีนะทุกคน เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่ตอนไหนหรือว่ามันมีอยู่แล้ว นี่ครับเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ใกล้เรามากเลยแต่เราไม่เห็นนะ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราเจอทั้งหมดสามหมู่บ้านนะทุกคนก็คือหนึ่งนะครับผมแล้วก็หมู่บ้านที่เราเจอตั้งแต่แรกสองแล้วก็ตรงนู้นนะครับอีกสามโอ้โหเราเจอเยอะมากเลยนะหมู่บ้านนี้เออเราเจอเยอะจริงๆนะตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีอะไรนะผมยังไม่ได้ไปสำรวจอะไรหรอกเอาไว้ก่อนละกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างโรงเก็บของของเราเลยนะฮะโรงเก็บของที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะจำเป็นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในบ้านผมเนี่ยมันกระจัดกระจายมากในของรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะฮะซึ่งไอ้ตรงไอ้ห้องเก็บของใต้หลังคาเราเนี่ยผมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ไปอ่ะมันผมขี้เกียจขึ้นนะฮะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะสร้างตรงนี้แหละให้มันใกล้ๆบ้านเรานะฮะเวลาเราจะไปเอาของไปเก็บของอะไรเงี้ยก็จะได้สะดวกสบายเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้จัดการสังหารแกะหมูไก่ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นอะผมรู้สึกไม่จำเป็นละ แล้วก็วัวผมได้ย้ายมาตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันก็อาจจะเหลือน้อยหน่อย เดี๋ยวเราทำฟาร์มวัวอัตโนมัติกันเนาะ แต่ว่าเราจะมาทำบ้านกันก่อนนะฮะ เอ้ยไม่ใช่บ้าน เราจะมาทำโรงเก็บของกันก่อน ซึ่งของที่ผมเตรียมก็มีประมาณนี้แหละ นี่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า คิดว่าน่าจะพอนะ ซึ่งนะครับผมจะขอทิ้งเครดิตคนที่ผมได้เอามาเป็น reference ในคลิปนี้นะฮะ ก็จะขึ้นณตรงนี้เลยนะครับผม ทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเริ่มสร้างกันเลยโดยการวางโครงก่อน โครงประมาณเอาเอาไม้นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าเราจะทำทางเดินตรงไหนดีตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นทางเดิน เพราะฉะนั้นแล้วโรงเก็บของก็ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ โอเค หนึ่ง สอง สาม เว้นสามนะครับ อย่างนี้เนาะ เว้นสามอ่า เราจะวางโครงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขอตัดเป็นไฮไลท์เป็นช่วงๆนะ ทุกคนจะได้ไม่น่าเบื่อนะครับผม สำหรับใครเนี่ยที่อยากดูหรือว่าอยากนำไปเป็น reference ก็สามารถไปดูช่องที่ผมให้เครดิตเขาไว้เนาะ โอเคไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เราวางโครง หรือว่าเริ่มสร้างให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นครับผม โอเคครับผมหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะฮะ โอ้โหผมชอบเลยอะประมาณเนี้ย สวยอะ โอเคต่อไปทีนี้เราจะไล่วางกล่องให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ให้มันได้แบบเป็นกล่องใหญ่นะครับ เอ้ย ปึ๊บอ่าทีนี้นะครับเพื่อความสวยงามเราจะวางอันนี้ไปด้วยเข้าไหม ไม่ได้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ อ่าวางให้มันแบบว่ากระจัดกระจายนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็ ไม่ดีกว่า นี่ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปักโคมไฟไว้นิดนึงปึ๊บให้มันสวยงามอ่า เสร็จแล้วครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโรงเก็บของของเรานะฮะ โหผมชอบมากเลย เดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นเมืองเลยนะฮะ แค่คิดผมก็ตื่นเต้นแล้ว ต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมของนะครับผมเพื่อทำฟาร์มวัวอัตโนมัติ ซึ่งเป็นฟาร์มวัวที่อันนี้ผมก็ไปดูมาเหมือนกันนะ เพราะผมไม่เก่งเรื่องวงจรหรือว่าฟาร์มที่มันเกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นอัตโนมัติอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมต้องไปดูนะฮะเพื่อที่จะได้เก็บความรู้เป็นของตัวเองนะครับผม แต่ว่าที่ผมไปดูมาเนี่ยก็ผมเอามาปรับใช้เพิ่มนะครับเพื่อที่จะได้มันมันจะได้แบบได้ประสิทธิภาพมากขึ้นอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากสร้างตามเนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเครดิตทุกช่องเลยนะครับคลิปวิดีโอที่ผมได้ไปดูมานะฮะใต้ description นี้นะครับผมใครอยากไปดูเนี่ยก็สามารถไปดูแล้วก็สร้างตามได้เลยนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปเตรียมของก่อนนะเพื่อที่จะได้สร้างฟาร์มวัวอัตโนมัตินะครับผมฟาร์มวัวฟาร์มวัวฟาร์มวัว ว้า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  ว้าว้าว้า อ่าโอเคนะครับทุกคนหลังจากผมไปเตรียมของมาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับของที่เราต้องใช้นะนี่นะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยเราจะมาวางกันเลยว่าเราจะทำตรงไหนดีผมว่าทำตรงนี้ก็ได้นะช่วงตรงนี้อ่า แล้วเราก็วาง hopper ไปหันเข้าแบบนี้นะฮะน่าจะเท่านี้นะทุกคนถ้ามีอะไรที่ผมลืมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยบอกทุกคนแล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เราก็วางบล็อกอะไรก็ได้นะครับปิดไปแบบนี้อย่างนี้เลยแล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาอีกอ่ะ ปึ๊บตรงนี้เนี่ยให้เราวางเป็น observer นะครับผมใช่ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สิตรงนี้ให้เราวางเป็นนี่ dispenser นะครับอย่างนี้แล้วเราก็วาง observer หันเข้าอย่างนี้นะครับให้ลูกศรเนี่ยเห็นไหมลูกศรมันจะชี้เข้ามาอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ปิด แบบนี้ไปก่อนแล้วก็ วางอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็วางลาวาเข้าไปเลยถังหนึ่งนะอ่าโอเคไหมทีนี้ตรงนี้ก็ปิดไปแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมขอใช้ scaffolding ก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็ต่อบล็อกออกมาแบบ นี้ปึ๊บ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  ตรงนี้วางปิดไปนะครับ จึ๊บอย่างนี้อ่าเดี๋ยวนึงนะผมขอรื้อฟื้นความจำก่อนนะครับ ผมก็ลืมลืมอ่ะอ๋อโอเคตรงนี้ไปไปอีก ผมจะทำออกมาอีกแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอาจจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับมากนะครับผมแต่ก็คล้ายๆแหละเพราะว่าก็เอา reference มาคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าผมก็เอามาปรับใช้เนาะเป็นไงอ่ะมีปรับใช้ด้วยอ่ะเออตรงนี้ก็วางไปแบบนี้แล้วก็ปิดไว้ตรงนี้จะเป็นที่ให้วัวมันอยู่เนาะ แล้วก็ปิดไปเลยอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้นะโอเคเท่านี้น่าจะได้ไหมอ่ะหนึ่งสองสามไปอีกบล็อกหนึ่ง ปึ๊บอ้าว โอเคนะผมขอไปเอาอันนี้มาเพิ่มนะครับบล็อกนี่อ่า แล้วก็ขึ้นไปเลยเอ้ยเอ้ยอะไร อะไรเนี่ย เอ้าจู่ๆมาตีผมเฉยเลยอะ บล็อกนี่อ่า เอ้ามาดิอ่ะ ดาบผมแรงด้วยเอ้า เอออยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะหาเรื่องเสียชีวิตทีนี้เราก็ปิดตรงนี้ไปแบบนี้เลยแล้วก็มันมาจังเยอะจังมันมาเยอะจังเลยเนี่ยไอ Enderman เนี่ย เฮ้ยมันจะตีผมเว้ยทุกคน เฮ้ย ทำไมมาเยอะจังอะ ไหน อุปสรรคของเรานะฮะอยู่ไหนอะอุ้ยแล้วมันเดินอ้อมมาไม่ให้เราตีนะ โอเค อืมตรงนี้ก็วางไปแบบนี้ก่อนนะครับอ๋อตรงนี้ผมลืมไปนะทุกคน ตรงนี้เราต้องวาง dispenser แบบแบบนี้นะฮะแล้วก็วางน้ำไปปึ๊บจากนั้นก็เอาปุ่มวางแปะ แปะ เวลาเรากด อ่าน้ำก็จะไหลออกมาแล้วก็ปิด โอเค ประมาณนี้นะครับจริงๆเท่านี้นี่คือเสร็จเลยนะทุกคนเนี่ยเรียบร้อยแล้วหนึ่งสองสามโอเคมีที่ให้วัวอยู่ ตรงนี้ปิดไปแล้วเราก็จะลากวัวขึ้นมาข้างบนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะลากวัวขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้นะครับผม เราต้องทำทางเดินให้มันเยอะๆกว้างๆอ่ะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ลากวัวเข้ามาตรงนี้โอเคผมว่าผมไปเอาข้าวมาดีกว่าข้าวอ่า จึ๊บแล้วก็เชือก เฮ้ยอ๋อตรงนี้ผมปิดไว้นะ <laughs> เอาออกสิเอา เอามาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วมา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 โอ้เยอะมากนะครับผมจริงๆมันเยอะกว่านี้นะทุกคนแต่ว่าผมจัดการไปแล้วเอามาขึ้นมาเร็วๆเร็วๆปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาตรงนี้ผมบอกเลยนะว่าขั้นตอนเนี้ยเป็นอะไรที่แบบยุ่งยากสุดแล้วอ่ะให้มันขึ้นมาก่อนนะครับขึ้นมาเยอะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้ยโอ้ ไอ้ creeper อะไรวะเนี่ยโอ้เราเลเวลผมไม่เป็นไรนะเรามีฟาร์ม monster แล้วแต่ก็กว่าจะได้เยอะมา <laughs> โอ้ย ผมว่าแล้วไอ้ creeper ตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ยผมได้ไปจัดการมันก่อน ของกระจัดกระจายหมดเลยแล้ววัวผมก็โอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ย creeper นี่มันตัวปัญหาจริงๆนะ เดี๋ยวนะผมขออุ้ยของเรายังไม่ครบนะเนี่ยอยู่ไหนอีกอะมันลงไปในนี้ไหมไม่มีเฮ้ยขวานผมหายไปอะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลากวัวมาก่อนตรงนี้ปิดไปแล้วก็ใบไม้เฮ้ยทุกคนขวานหายจริงนะเนี่ยเอ้ยขวานผมหายไปไหนอะโอ้ย creeper เอ้ย คอนเทนต์จัดไม่มี ตรงนี้ไม่มี ไม่เป็นไรเรา craft ใหม่ก็ได้นะ แต่ว่ามี enchant ที่แบบว่าผมอุตส่าห์ไป enchant มาแล้วอะมาวัวมานี่มา เหลือเท่านี้เองเหรอ ที่เหลือมันกระจัดกระจายแล้วอะอ่าโอเค ได้อยู่ถือว่าได้อยู่ มา ลงมา ลงมาเร็ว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 ผมต้องปิดทางตรงนี้อะอ่ะแล้ววัวจะขึ้นไงอะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคมา มาวัวมาเร็ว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 อ่าประมาณนี้น่าจะได้นะทุกคนปึ๊บแล้วก็ให้มันตกไปผลักมันนะครับ ค่อยๆผลักนะทุกคนนะ ขึ้นมาอีก โอเค แล้วก็ผลักปึ๊บ ไป ไปเอามาเร็วเดินมาเร็วเร็วเร็วปึ๊บไปแบบนี้ ตัวนี้ก็ลงไป ปึ๊บ โอเค เหลือตัวอีกตัวหนึ่งเท่านี้ก็น่าจะพอนะครับปึ๊บ อ่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้นี่นะครับผมปิดไปแบบปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ปิดไปเลย แล้วก็ทุบโอ้ยแต่ขวานผมไม่มีอ่ะเอ้ยผมขอตามหาขวานก่อนนะฮะมันอยู่ไหนอ่ะคือของมันมีโอกาสหายด้วยเหรอโอ้โหเราเสียเวลาไหมเนี่ย หายเลย เอ้าไม่มีด้วยตรงนี้โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราขุดเอาก็ได้ อ่า พอเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็สามารถให้อาหารวัวแบบนี้นะครับให้มันออกลูกออกหลานมานะทุกคนถ้าสมมติว่ามันซ้อนกันเนี่ยเราก็เปิดน้ำไปครับปึ๊บเปิดน้ำแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้ได้อ่าโอเคไหมแล้วก็ปิดตรงนี้ไปเพื่อให้ลูกวัวนะครับมันไหลลงมาข้างหน้ามันไหลมาไหม อ้าวลูกวัวไม่ไหลอ๋อมันติด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันติดตรง ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วทำไงทีเนี้ยอ๋อแล้วผมดันเผลอไปทุบแล้วเราต้องวางเร็วๆนะครับอ่า โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะต้องวางใหม่ โอเคปิดน้ำก่อนนะครับ ปึ๊บ วางไปแล้วก็ปิดน้ำวัวมันจะได้ไม่ต้องกระโดดนะครับทุกคนเฮ้ยผมทำถูกไหมเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ อ่านี่ไงลูกวัวตกมาแล้วพอลูกวัวโตแล้วครับเราก็แค่ เปิดตรงนี้เอ้ยแต่ว่าถ้ามันมันน่าจะโดนลาวาหรือว่าผมต้องขยับขึ้นไปอีกบล็อกหนึ่งนะ เพราะถ้าผมเปิดตรงเนี้ยผมเคยเคยไปลองทำก่อนนะครับผมก่อนที่ผมจะมาทำในเซิร์ฟเนี่ย คือผมไปทำอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วเวลาผมกดตรงเนี้ยปุ๊บลาวาออกมาใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะโดนวัวไอ้พวกที่มันอยู่ข้างบนนั้นแหละใช่แล้วมันก็จะตายเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเพิ่มไปอีกบล็อกหนึ่งนะโอเคแต่ไม่เป็นไรเนาะ รอลูกวัวมันโตลองเปิดใหม่สิ ปึ๊บให้ลูกวัวไหลไปนะครับ ไหลมาหมดยังเหมือนจะมีลูกวัวที่ติดอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าทำไว้เล่นๆแหละเออมันอาจจะไม่ได้จำเป็นอะไรกับเราขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ทำไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าทรัพยากรอาหารผมคิดว่าในอนาคตเราก็น่าจะกินแครอททองแล้วแหละ มั้ง อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้ทุบไป อ่า ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งนะฮะ แล้วก็เราต้องทำบันไดมาด้วย บันไดอยู่ไหนนะเมื่อกี้นี้ นี่ไง แล้วก็ทำทางขึ้นฝั่งนี้เลยปึ๊บ อ่า นี่เนาะ ประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มไปอีกแหละ เพราะว่า ถ้าเท่านี้น่าจะไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันโดนวัวเราตาย แต่เดี๋ยวผมค่อยมาแก้แล้วกันนะครับทุกคน โอเค ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปสร้าง ทางลงเหมืองนะครับผม ซึ่งทางลงเหมืองก็อยู่ตรง นี้เลยนี่ แต่ผมคิดอยู่นะว่าจะทำยังไงดี อาจจะทำเป็นแบบว่าไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะฮะ ตรงนี้ต้อง ปึ๊บปึ๊บ ขุดไปตรงนี้ แล้วก็ทำทางบันไดลงไปเนาะ อาจจะทำเป็นห้องเล็กๆนะฮะ อ่ะแล้วไอ้ลูกน้องแกไปไหนแล้วล่ะสองตัวเนี้ย อ่ะน่าจะหายแล้วนะฮะ โอเค ไม้ เมื่อกี้มีอะไรหายไปไหมเนี่ย ผมรู้สึกของไม่ค่อยครบเลยอะแต่ว่าขวานมันหายไปจริงๆหรอ แถวนี้ไม่มีใช่ไหม ไม่มีจริงด้วย โอเคไม่เป็นไร เรายังไม่ตัดใจจากขวานนะ เพราะว่าเสียดายอะดีนะ pickaxe เราไม่หาย โอเคทีนี้เราก็จะเอาทางลงเหมือง ผมคิดว่าเราจะต้องเอาพวกเนี้ยนี่นะครับ ไปตกแต่ง อ่า ทางลงผมคิดว่าทำรูเดียวก็พอแล้วไหม เอาช่วงช่วงนี้แล้วกันเนาะ ก็ตรงนี้วางเป็น อ่า เดี๋ยวนะผมคิดว่าผมต้องเอารั้วมาก่อนนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปนอนก่อนเพราะว่าผมรำคาญฝนมากเลยอะอ่ะ ทีนี้เราก็ไปเอาสแลบไม้มานะครับผมเพื่อที่จะสร้างเป็นหลังคาเนาะจำได้ว่าที่เหลือจากตรงนี้น่าจะมีอยู่โอเคนี่อ่ะบันไดนี้โอเค scaffolding ต่อขึ้นไปปึ๊บ โอ้สร้างเล็กก็แบบเล็กจริงๆนะฮะ เอ่อ แต่ว่าวางอย่างนี้ก็สวยนะ ไหนลองวางอีกสิปึ๊บอ่าโอเค เอาแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนปึ๊บปึ๊บอ่า แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นแบบนี้ดีกว่าไหมอ่ะแล้วเราก็ปักทอชไปอ๋อปักไม่ได้โอเคส่วนตรงนี้ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> ทำแบบง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน ตรงนี้เดี๋ยวเอาตะเกียงมาวางนี่ตะเกียงโอเคตรงนี้ก็เป็นตะเกียงปึ๊บแบบนี้ ตรงนี้ก็ปิดไป จึ๊บ ข้างบนนี้วางได้ไหมอะวางไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะผมขอทุบก่อน ปึ๊บอ่า แล้วก็ทำบันไดลงไป ตรงนี้ทุบออกให้มันเป็นหินแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเนี่ยในอนาคตผมคิดว่าจะทำทางลงช่วงนี้ให้มันดีๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เอาอย่างนี้ไปก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ ตรงนี้ปักไฟหน่อยไหมอ่ะวางไว้อย่างนี้ แล้วก็บันไดอยู่ไหนอะนี่ อ่า ทางลงอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นทางลงแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ตรงนี้วางเพิ่มอีกดีกว่า ตกแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็ใบไม้ไหม <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทางลงเหมืองของเราเนาะ ตรงนี้ไป อ่ะ น่าจะโอเคนะ ปึ๊บ ทางลงเหมืองหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็คลังเก็บของเราเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวของเรา ซึ่งผมจะต้องไปแก้ในอนาคตนะฮะ ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบนะครับผมอย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับผมและที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งดิ๊งๆด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปอะไรไปนะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะทำอะไรอย่าลืมติดตามชมกันด้วยละกันนะครับ คลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้